มาแวะซื้อกุ้ง เอาสองโล คนขายเพิ่นว่ากุ้งใหม่ๆอยู่
กุ้งนั่นขายจักบาท
อันให้น้องเฮ็ดงานนั่นอยู่หม้องเฮ็ดงานเพิ่นนั่นไลน์มาถามว่ามีบ่น้องเขาไลน์มาถามให้ เขาว่ามามื้อวานบ่มีว่าซั้น
หมู่บ้านหมดค่ะ
แม่นบ่จ้ะ
มันก็ลง ต้องวางใบ
อ๋อ เขาก็เลยว่าเดี๋ยวหนูสิไลน์มาถามให้ก่อนว่าซั้น
แล้วก็ ว่ามันจะ
ผักบุ้ง โอ้ เดี๋ยวสิซื้อผักบุ้งไปไว้ผัดนำอยู่ดอก ซื้อผักบุ้ง แตงโม เดี๋ยวเบิ่งแตงโมก่อน
ก๋วยเตี๋ยวมายก
แม่แตงโมแม่ขายลูกเท่าใด
ยกหกสิบห้าสิบตั้งนี่
หก หกสิบ เอาหกสิบบาทลูกนึง อันนี้สองโลบ่แม่แถมนำแน่
มาท่านถึง
อันนี้ท่านถึงแม่นบ่
จ้า
ผักบุ้งก็นะ
ก็กำเดียวแล้วหมด
โอ้ยก็สิบ่ได้เลือกดอกเนาะซั้นแม่ก็สิได้เอาโลดล่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
บ่ อืมจวด มาแวะซื้อกุ้ง อยู่ร้านเก่าค่ะ อยู่ไชยวานนี่ล่ะ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์ มื้อนี้ซื้อสองโล สิเอาไปย่าง ไปนึ่ง โอ้ มันย่างแซ่บบ่ล่ะรึแม่กุ้งอันนี้หนูคือบ่ทันได้เคยเอาไปย่างจักเทื่อ แม่เพิ่นว่าแถมให้ว่าซั้น แม่เอาแตงโมให้หนูนำจ้ะหน่วยหนึ่งหกสิบบาท แม่เลือกให้โลด เอาแตงโมหน่วยหนึ่งหกสิบบาท เอาอันกินมื้อนี้นี่ล่ะ กิน สินค้าในร้าน มักมาแวะซื้อนี่ล่ะค่ะ ขี้คร้านเข้าไปในตลาด ก็เลยจอดนี่มันจอดง่าย ว่าสิเอาแต่กุ้งก็เอาผักเอานั่นเอานี่ไปนำอีก แตงโมผักเบ็ดเสร็จ เสร็จเรียบร้อย กุ้งสองโล แตงโมและผักต่างๆ